สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ แปดร้อยห้าสิบ นะ วันนี้ Luna แปดแปดแปด ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C กับตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้เราก็มีอยู่ สาม หัวข้อนะ ซึ่งเป็นหัวข้อสำคัญสำคัญนะฮะ หัวข้อแรกเลยนะ ก็เป็น Timeline ของการ repeg ของ Ceramic นะ ตอนนี้ออกมาแล้ว หลายคนก็จะได้หายกังวลว่าจะ peg กันเมื่อไหร่ยามไหนนะ ซึ่งเขาก็บอกเอ่อแจ้งให้ชุมชนรู้ล่วงหน้าว่าจะทำเมื่อไหร่นะ อันนี้ก็เป็นหัวข้อสำคัญสำหรับ Luna C อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเม็ดเงินที่จะไหลเข้าตลาดคริปโตหรือไม่นะ เพราะว่า เอฟ ที เอ็กซ์ เองเนี่ยเขาจะคืนเงินให้กับเจ้าหนี้นะฮะของ เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ย หนึ่งพัน เอ่อ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในวันจันทร์นี้ ไอ้ ไอ้ตั้งแต่วันจันทร์นี้เนี่ยหมายความว่าบางทีก็ไม่ได้คืนคืนทั้งหมดในวันจันทร์วันเดียวนะ อาจจะทยอยคืนก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องการคืนเงิน แต่บางสำนักข่าวเนี่ยก็บอกว่าเอ่อตัวเจ้าหนี้อาจจะได้เงินคืนเนี่ยเพียงแค่ สิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าของพอร์ตก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเอ่อสำนักข่าวบางสำนักนะที่เขาพูดมา อีกเรื่องนึงฮะเป็นเรื่องของปริมาณ USTC ที่ Terraform Lab จะเผา หลายคนก็ถามว่าจะเผาเมื่อไหร่ ผมก็พูดหลายรอบนะฮะว่ามันก็ไม่เกิน สามสิบ ตุลานี้ตามคำพิพากษานะฮะ เพราะว่าเขาต้องรอนะให้บรรดาเจ้าของเหรียญที่อยู่ในสะพานเนี่ยนะฮะโอนทรัพย์สินตัวเองออกก่อนนะฮะเขาถึงจะเผา เพราะว่าถ้าเกิดเขาฝ่าฝืนที่จะเผาเนี่ยมันก็เหมือนเอ่อจะเผาเงินของลูกค้าหรือเงินของคนที่มีเจ้าของอ่ะเขาก็เลยเปิดช่องให้เอ่อทุกคนเนี่ยเข้ามาเคลมเงินของตัวเองให้เสร็จนะพอเคลมเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็จะเผานะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ตัว Terraform Lab เขารอไม่ใช่ว่าเขารอแบบไม่มีร่องมีรอยหรือไม่มีกำหนดกำนานะเขามีกำหนดกำนาชัดเจนนะฮะเพราะเราก็รู้กันอยู่แล้วถ้าเกิดใครที่ฟังคลิปผมมาทุกวันนะอ่าเรื่องแรกเรามาดูนะฮะ คือมันก็มีการแจ้งนะว่า เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยจะคืนเงิน แล้วไอ้เม็ดเงินตรงนี้ที่จะคืนวันจันทร์เนี่ยมันเยอะขนาดไหนหลายคนก็สงสัยนะฮะ เอ่อตัว Crypto Rover เองเนี่ยเขาก็เลยมาเปรียบเทียบนะว่าถ้าเปรียบเทียบกับ Spot Bitcoin อี ที เอฟ คือแท่งนี้ใช่ไหมฮะถ้าเป็นเงินของตัวเอ่อ E เอ่อตัวเอ่อ เอฟ ที เอ็กซ์ นะที่จะคืนให้เนี่ย หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐก็คือแท่งนี้ ถ้าเป็น เอ็ม ที กองก็คือแท่งนี้ เราจะเห็นว่ามันเยอะมากเลยเห็นไหมอ่าถ้าเป็นของเยอรมันคือแท่งนี้เห็นไหมฮะจำนวนเงินเนี่ยมันเยอะกว่าของเยอรมันที่ขายบิตคอยน์เห็นไหมฮะอันนี้ก็คือการเปรียบเทียบให้เราเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นเม็ดเงินที่เยอะอยู่พอสมควร แต่มันก็มีข่าวออกมาอีกว่าไอ้เม็ดเงินตัวเนี้ยถ้าได้คืนจริงๆก็ไม่ได้เยอะหรอกนะก็ต้องดูกันไปอันนี้เป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่ เอฟ ที เอ็กซ์ จะคืนเต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ อีกอันนึงคือพอได้คืนแล้วเนี่ยคนที่ได้รับเงินคืนหรือเจ้าหนี้ที่รับเงินคืนเขาจะกลับมาอีกไหมเขาจะเข็ดหรือเปล่านี่อีกเรื่องนึงนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องลุ้นกันหลังจากนี้แต่อย่างที่บอกนะก็ยังดีที่มีกระแสเงินสดเข้ามาในตลาดคริปโตให้มันโตอยู่บ้างนะอ่านี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงซึ่งสำคัญ อย่างที่ผมบอกฮะว่า Terraform Lab เนี่ยเขาก็ไม่ได้รอแบบไม่มีร่องมีรอยนะเขาก็รอว่า เอ่อทุกคนเนี่ยที่เป็นเจ้าของเหรียญบนสะพานอันนี้คือกระเป๋าสะพานนะ โอนทรัพย์สินของตัวเองออกไปครบหรือยังเขาให้เวลานะสามสิบวันนับแต่วันที่ศาลเห็นชอบใช่ไหมฮะมันก็จะตกอยู่ที่ประมาณ ก่อนนะภายในวันที่สามสิบตุลานี้แหละ ซึ่งนะระยะเวลานี้มีความสำคัญแต่หลายคนเนี่ยก็จะไปมองว่าเอ๊ะลูน่านี่จะเหลือเท่าไหร่นะจะไปมุ่งเป้าตรงนี้ซะเยอะอย่างที่ผมพูดอยู่เสมอนะแล้วผมก็พูดหลายครั้งนะฮะว่าบางทีเนี่ยเราไปคาดหวังว่า Terraform Labs จะเผา Luna C แล้วเผาแล้วมันว้าวอ่ะ นะเผาแล้วมันแบบโอ้โหสุดยอดเนี่ยบางทีมันจะอกหักนะไม่ต้องไปหวังตรงนั้นนะฮะเขาเผาเท่าไหร่เนี่ยมันก็เป็นส่วนที่ดีนะอย่างน้อยก็ลดอุปทาน ที่แน่ๆเนี่ยถ้าเกิดมันไม่มีใครมาโอนตรงนี้ไปนะเน็ตๆเลยเนี่ยก็สอง สองแสนนะสองแสนล้าน Luna C นี่ก็จะหายวับไปกับตานะเป็นเงินเท่าไหร่ฮะเป็นเงินนะคุณดูนะเม็ดเงินไม่ใช่ธรรมดานะ ถ้าเกิดเผาตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยนะเงินที่ถูกเผาไปคือเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดล้านบาทนะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดล้านบาท แต่สิ่งที่ผมอ่ะพยายามเพ่งเล็งก็คือเพ่งเล็ง USTC ฮะ USTC ที่อยู่บนสะพานเนี่ยไม่ค่อยลดเลยไม่ค่อยลดเลยนะเสร็จแล้วเนี่ยเม็ดเงินตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณอ่า ห้าพัน ล้านนะคุณดูดีๆนะ ไอ้นี่ไอ้ข้างบนเนี่ยเจ็ดร้อยล้านแต่ USTC เนี่ยมีมูลค่ามหาศาลนะ มีมูลค่าทั้งสิ้นเนี่ย ห้าพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทนะ คือตรงนี้ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญเพราะว่าถ้าเผา USTC มากเท่าไหร่เนี่ยจะมีผลดีกับ Luna C เมื่อ peg นะฮะอันนี้สำคัญมากนะนี่คือเม็ดเงินที่จะถูกเผาหลังจากนี้นะเยอะนะฮะเยอะนะอันนี้เป็นทรัพย์สินบนสะพาน ถามว่า USTC ถ้าเผาตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วไปดูทรัพย์สินของ Terraform Lab ก็คือกระเป๋าที่มันมี เค วาย ซี อ่ะผมจะให้คุณดูวิธีดูก็ดูอย่างนี้ นะฮะเอ่อวิธีดูเนี่ยเราก็จะดูกระเป๋านะกระเป๋าที่มันมีการ เค วาย ซี ไว้เดี๋ยวนะ การ เค วาย ซี อ่า คือกระเป๋าที่มันมีการ เค วาย ซี เนี่ยมันก็จะมีบอกว่าเป็นของ Terraform Lab อ่าเดี๋ยวผมลองคลิกให้คุณดูแบบง่ายๆก่อนนะอันไหนเราก็คลิกไล่ไปนะเราก็จะเห็นกระเป๋าที่มันมีชื่อของตัว เอ่อ Terraform Lab อ่ะเนี่ยเราคลิกไปเรื่อยๆนะ นะคลิกไปเรื่อยๆแล้วเราจะเห็นเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้คือกระเป๋าของ Terraform Lab เขามี Luna เนี่ย สามพัน ก็จริงนะแต่ถ้าไปดูมันอาจจะมี USTC วันนี้นะผมก็เลยรวบรวมมาให้ฮะ ผมรวบรวมกระเป๋าของ Terraform Lab รวมถึง Luna Foundation Guard ด้วยนะฮะ ทรัพย์สินนะที่ Terraform Lab ถือ USTC นะ USTC นะอ่ามีทั้งสิ้นเนี่ย สองพันสามร้อย นะฮะเอ่อแปดสิบสี่ ล้าน USTC ถ้านะเผาอุปทานณปัจจุบันนะถ้าไปเผาอุปทานณปัจจุบันเนี่ยเอ่อก็จะเหลือ USTC อยู่ ห้าพันแปดร้อย ล้าน USTC ไอเดียสำคัญเพราะมันลงไปเยอะมากเลยนะอ่าเผา สองพัน กว่าล้านเนี่ยนะฮะเป็นกระเป๋าไหนบ้างนะก็เป็นกระเป๋าของตัว Luna Foundation Guard นะ หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน USDC กระเป๋าของเอ่อ Terraform Lab นะเอ่อสองร้อยเก้าสิบ ล้าน USDC กระเป๋าของสะพาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านนะฮะ กระเป๋า Terraform Lab ไล่ลงมาเลยนะ รวมกันเท่านี้ พอไปลบเสร็จก็จะเหลือ USDC เท่านี้ บางคนก็ถามนะว่า USDC เนี่ยพอเหลือเท่านี้แล้วพอ peg กับ Luna C จะเหลือเท่าไหร่ อันนี้เนี่ยต้องให้คนที่ทำแผน repeg เป็นคนคำนวณ บางคนอาจจะคำนวณคร่าวๆว่าเกินหนึ่งบาทไปแล้ว ก็ไปลองคำนวณดูนะ ใครสามารถคำนวณได้ แต่ผมคอมเมนต์ไว้อย่างนี้ ว่าไอ้จำนวนของ USDC เนี่ยนะฮะคำนวณจากกระเป๋าที่ เค วาย ซี เท่านั้น ไม่รวมกระเป๋าอื่นที่ Terraform Lab เนี่ยเขาไม่ได้ เค วาย ซี ไว้แล้วเราไม่รู้ มันอาจจะมีกระเป๋าอื่นอีกก็ได้นะอ่าถ้าเอา net net เลยเนี่ย USDC อาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ล้าน USDC ก็ได้ อันนี้ถือว่าเป็นผลดี ถือว่าเป็นผลดี ประการต่อมานะฮะคือหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วไอ้การ peg เนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ คือจริงๆเนี่ยแผนการ peg เนี่ยส่วนใหญ่นะฮะห้าหกคนที่แสดงความเห็นไว้เนี่ยนะฮะยังไม่บอกว่าจะทำเมื่อไหร่ เพราะข้อที่หนึ่งนะ Terraform Lab ยังไม่ได้เผา key ข้อที่สองยังไม่รู้ว่า USDC Luna C เหลือเท่าไหร่นะฮะไอ้นี่แหละมันเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้นะฮะคนเสนอแผน repeg ยังไม่ทำแผน หรือยังไม่ได้เขียน white paper แต่นะฮะ Ceramic Ceramic เนี่ยก็คือคนที่สามารถกู้คืนการ peg นะฮะของ stablecoin ตัวอื่นประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็ให้ไทม์ไลน์อย่างนี้ไทม์ไลน์ของเขาคร่าวๆเนี่ยก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาเนี่ยนะฮะ Terraform Lab ก็คือปิดกิจการฮะเผาเหรียญทุกอย่างจบแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยในวันที่เจ็ดนะฮะอ่าเจ็ดพฤศจิกายนเนี่ยนะฮะเขาก็จะเขียน white paper นะพอเขียน white paper เสร็จเนี่ยนะฮะเขาก็จะเสนอข้อเสนอนี้ให้คอมเอ่อ commu เนี่ยโหวต อ่ามันก็จะมีการโหวตนะเสนอแผนโหวตเนี่ยนะฮะในวันที่ห้าธันวานะห้าธันวาวันพ่อนะฮะ โหวตนะแล้วก็โหวตเสร็จเนี่ยนะก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณห้าธันวาถึงสิบสองธันวานะ ถ้าเกิดนะฮะแผนผ่านแผนผ่านนะแผนผ่านเนี่ยเขาก็จะทำการหรือทำงานเนี่ยนะฮะตั้งแต่วันที่สิบเก้าธันวา แสดงว่าตั้งแต่วันที่สิบเก้าธันวาถ้าเกิดทุกอย่างเป็นไปตามไทม์ไลน์นี้เนี่ยไทม์ไลน์นี้นะสิบเก้าธันวาไปแล้วเริ่มทำงาน peg ฮะพอทำสำเร็จปั๊บนะเขาใช้เขาบอกว่าเขาจะใช้เวลาเก้าสิบวันในการที่แก้ไขปัญหานี้ใช่ไหมฮะก็นับไปอีกเก้าสิบวันก็น่าจะตกประมาณธันวาใช่ไหมธันวามกรากุมภาใช่ไหมมีนาก็น่าจะเสร็จหรืออาจจะเสร็จเร็วกว่านี้ก็ได้ แต่นี่เป็นแผนของ Ceramic นะยังไม่มีแผนของเวกัสหรือแผนของ dev ที่เข้ามาใหม่สามคนอย่าลืม Dev ที่มีศักยภาพเนี่ยนะฮะไม่ได้มีเฉพาะเออ Ceramic นะยังมีอีก dev สามคนที่เหมือนเทพประธานนะอยู่ดีๆเขาโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะแล้วเป็น dev ที่มีประสบการณ์ใน chain อื่นด้วยเขาอาจจะเสนอแผนก็ได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาผ่าน เค วาย ซี เข้ามาเป็น แอล หนึ่ง แล้วอย่าลืมนะฮะว่าแผนนี้เนี่ยคนที่จะทำเนี่ยต้องอาศัย แอล หนึ่ง นักพัฒนา แอล หนึ่ง นะไม่ใช่ว่า Ceramic เขาจะเข้ามาทำได้นะเขาต้องได้รับการอนุมัติจากชุมชนเพื่อให้เป็น แอล หนึ่ง ด้วย ฉะนั้นเนี่ยก็ดูกันไปสำหรับเอ่อเอ่อแผนของ Ceramic ก็ถือว่า Timeline ชัดเจนนะ Timeline ชัดเจนอันนี้เป็นข้อที่หลายคนอยากรู้นะคุณก็ได้เห็นแบบน้ำจิ้มไปแล้วแต่หลังจากนี้ต้องมาดูกันอีกทีว่าสรุปแล้วนะฮะ Terraform Labs เผาเท่าไหร่ USDC เผาเท่าไหร่เผาแล้วเป็นยังไงหลังจากนี้ชุมชนจะเอาแผนใครแต่ผมก็เชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ยนะชุมชนเขาก็จะรวมอำนาจโหวตนะให้ได้นะเอ่อส่วนพระบิดานะของเราเนี่ยก็ออกมาแล้วตอนนี้แกก็ให้เขาพักผ่อนไปก่อนนะฮะคุณซีแซดเพิ่งออกจากคุกนะ ช่วงหลังๆมาเนี่ยเราจะเริ่มเห็นมีการไปขุดคลิปนะ คือมีการไปขุดคลิปนะฮะกู้กู้คลิปวิดีโอนะเป็นการออกข่าว เอ บี ซี เมื่อปี สองพันสี่ เขาพูดถึงคุณกมลาแฮร์ริสเนี่ยเขาเคยเป็นอัยการนะเขายื่นฟ้องไมเคิลแจ็คสัน ตอนนั้นเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาเข้าออกเข้ามาปกป้องนะไมเคิลแจ็คสันนะเขาก็ไปขุดคลิปนี้มาประจานผมเชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ยการเมืองอเมริกาเนี่ยจะมีการขุดของเก่าขึ้นมาประจานเยอะมากเลยนี่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะไปขุดคลิปตั้งแต่ปี สองพันสี่ แล้วมีหน้าของกมลาแฮร์ริสซึ่งเป็นพนักงานอัยการในเวลานั้นด้วยคืออย่าลืมนะคนที่ชื่นชอบไมเคิลแจ็คสันก็ยังมีอยู่ แล้วถ้าเขาเห็นภาพนี้ว่าเอานะคนที่ดำเนินคดีไมเคิลแจ็คสันจนสุดท้ายเนี่ยศาลพิพากษาว่าให้ไมเคิลแจ็คสันเนี่ยได้รับ ความบริสุทธิ์เนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นประวัติศาสตร์เลยนี่คือทรัมป์นะเนี่ยคือทรัมป์วัยวัยสมัยนั้นอันนี้คือไมเคิลแจ็คสันนะแล้วก็จะมีหน้าของกมลาแฮร์ริสนะเดี๋ยวเรามาดูนะนี่ไง นี่คือคุณกมลาแฮร์ริสตอนสมัยเป็นพนักงานอัยการนะอ่ะนี่ก็ว่ากันไปสำหรับคลิปวิดีโอนะ ส่วนอีกอันนึงฮะเป็นเรื่องความกาวของอีลอนนะอีลอนเอ่อความกาวของอีลอนรวมกันกับทรัมป์ คือตัวอีลอนเนี่ยเขาโพสต์นะฮะว่าเขาจะเป็นหัวหน้า ดี โอ จี อี หรือตัวย่อด็อกทรัมป์ก็บอกว่าเนี่ยอีลอนเนี่ยในฐานะหัวหน้าหรือประธาน ดี โอ จี อี เนี่ยจะช่วยทำให้ผู้เสียภาษีเนี่ยประหยัดเงินไปหลายหลายล้านล้าน คือผมก็เลยบอกเอ๊ะหลายล้านล้านนี่คือสามสิบห้าล้านล้านใช่ไหม ไอ้หนี้ที่อเมริกาเนี่ยเป็นหนี้อยู่เนี่ยสามสิบห้าล้านล้านเนี่ยเพราะว่ามันหลายล้านล้านใช่ไหมเนี่ยหลายล้านล้าน หรือดอกเบี้ย แสดงว่าเอ้ยมันมีนัยยะสำคัญว่าอนาคตเนี่ยนะเราก็รู้อยู่ว่าเบื้องหลังของด็อกแล้วอีลอนก็สนับสนุนอยู่ใช่ไหมฮะแล้ว พอพอไอ้คำพูดนี้เกิดขึ้นนะมันมาต่ออีกฮะอีลอนเนี่ยนะฮะโพสต์ทวิตด้วยตัวเองฮะนี่ทวิตของอีลอนเป็นทวิตทางการนะเขาขึ้นภาพนี้ฮะภาพนี้นะอ่าเป็นหน่วยงาน D D O G E นี่แหละ แล้วมีรูปหมาชิบะอยู่ตรงนี้ โคตรกาวเลยฮะนะผมก็เลยบอกเอ้ยมันจะเอา Doge เนี่ยนะฮะไปจ่ายหนี้สามสิบห้าล้านล้านไหมคืออย่าลืมนะ Doge เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเนี่ยเคียงคู่กับบิตคอย คือบิตคอยสร้างแล้ว Doge ก็เกิด คือ Doge เนี่ยสร้างขึ้นมาล้อเลียนซาโตชินากาโมโตะหรือบิตคอย ตัว Doge เนี่ยนะฮะก็เป็นทรัพย์สินคล้ายๆกับบิตคอยนั่นแหละนะฮะเป็นทรัพย์สินบิตคอยนั่นแหละแล้วเจ้าของของ Doge เองก็ไม่เคยถือ Doge ไว้ในมือเลยก็คือมันเป็น decentralized ถูกไหมฮะใครจะถือครอบครองมากแค่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ระบบมันเหมือนกันมันสามารถขุดได้เหมือนกันประเด็นปัญหาก็คือว่าเฮ้ยหรือ Doge เนี่ยจะกลายมาเป็นบิตคอย ลองลงมาคือบิตคอยเนี่ยจะไปซื้อบิตคอยมาจ่ายหนี้บิตคอยมีเจ้าของหมดแล้วไงแต่ Doge มันยังไม่มีเจ้าของแต่อีลอนเขาก็ทำทำตัวเป็นเจ้าของมานานแล้วฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่แน่นะไอ้ที่บอกว่าจะประหยัดไปหลายล้านล้านเนี่ยคืออาจจะเอาตรงนี้มาใช้หนี้หรือเปล่าเพราะว่าตัวทรัมป์เองก็บอกว่าเขาก็จะใช้คริปโตในการจ่ายหนี้ใช่ไหมดูกันไปนะ อีกอันนึงฮะคุณ ซี แซด นะเขาทักชุมชนว่า จี เอ็ม หลายคนก็สงสัย จี เอ็ม มันย่อมาจากอะไรเราก็ต้องทำตัวนะเหมือนคนไม่รู้นะผมก็ไปหาข้อมูลมาให้ฮะ จี เอ็ม เป็นตัวย่อที่นะคนในโลกคริปโตใช้ทักทายกันต้องบอกงี้ก่อนว่าตลาดเอ่อคริปโตมันไม่มีวันปิด มันไม่มี Good Morning ไง คือคุณจะไปเอา Good Morning ตรงไหนอ่ะเพราะว่ามันเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะมันเหมือนตลาดมันเปิดอยู่อ่ะการทัก จี เอ็ม เนี่ยมันก็คือคำแสลงว่า Good Morning นั่นแหละ แต่มันเป็น Good Morning ที่กำลังจะทักทายกันนะด้วยความปรารถนาดีของวันวันหนึ่งเพราะว่าโลกคริปโตมันมียี่สิบสี่ชั่วโมงมันไม่มีคำว่า Good Morning ฉะนั้นเนี่ย จี เอ็ม มันคือตัวย่อคำศัพท์แสลงซึ่งคนในโลกคริปโตรู้กันนะแต่บางคนอาจจะไม่รู้ถ้าเกิดทักกันก็ จี เอ็ม จี เอ็ม นะคุณ ซี แซด เขาก็ใช้คำว่า จี เอ็ม ในการทักทายเป็นครั้งแรกแต่วันนี้แกก็เขียนยาวอยู่พอสมควรนะ อีกอันนึงเป็น pattern ของ Bitcoin ฮะ เอออันเนี้ยเขาให้จังหวะ Bitcoin นะว่าหลังจากนี้เนี่ย Bitcoin นะกระทิงรอบนี้เนี่ย Bitcoin จะไปถึง สองแสนหกหมื่น นะ สองแสนหกหมื่น นะ แล้วหลังจากนั้นจะย่อลงมาฮะย่อลงมาเนี่ยจะอยู่ที่ หกหมื่น เจ็ดหมื่น นะคือขึ้นไป สองแสนหกหมื่น ย่อลงมา หกหมื่น เจ็ดหมื่น กลับไป แปดแสน ย่อลงมานะย่อลงมาสองคือเราจะเห็นนะว่ามันเวลามันย่อเนี่ยมันจะไม่ต่ำกว่า all time high เดิมเห็นไหมฮะพอมันขึ้นแล้วก็ย่อไม่ต่ำกว่า all time high เดิมแล้วมันก็ขึ้นมันย่อไม่ต่อไม่ต่ำกว่า all time high เดิมแล้วก็ไปต่อนี่คือ Bitcoin ฮะอ่าถ้าใครซื้อนะเวลานี้ก็จะสมมตินะถ้าคุณซื้อตรงนี้คุณจะไม่ได้ราคานี้แล้วในอนาคตนะอันนี้ก็คือ Bitcoin นะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็ชิบะอันนี้ก็กาวดีอยู่เหมือนกันผมก็ไม่เข้าใจนะว่าตัว Watcher Guru เองนี่เขาคงจะเชียร์ชิบะเยอะอันนี้พูดถึงสิบเซนเลยนะ อ่านี่เป็น pattern ของ Doge นะฮะอ่าแล้วก็อันนี้เป็นการ retweet นะฮะคือคุณอีลอนเนี่ยเขาโพสต์รูปนี้เสร็จเนี่ยทำมาโพสต์ต่อ มันแสดงให้เห็นว่าเขารับลูกกัน นะฉะนั้นเนี่ย ตัว Doge เนี่ยไม่แน่ไม่แน่นะไม่แน่ดูกันไปนะส่วน ซี อี โอ ของตัว Ripple เองก็กล่าวว่าหลังจากนี้เนี่ยนะฮะมันจะมีไอตัว เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยจะมาใช้แทนระบบ Swift ก็ดูกันไปฮะว่าใช้ได้จริงหรือเปล่าต้องรอให้คดีจบก่อนนะ อ่าอ่ะนะผมก็บอกไปนะฮะกับ Ceramic ว่าถ้าเกิดใครก็ตามในโลกคริปโตเนี่ยสามารถทำ repeg ได้สำเร็จอ่ะ คุณจะเป็นตำนาน คุณเป็นตำนานแน่นอนฮะเพราะว่าโดทำเจ๊งฮะแล้วคุณมากู้ได้เนี่ยคุณจะโคตรเทพเลยแหละฮะเพราะว่าคนเสียหายเพราะ Luna ซี ยู เอส ดี ซี เยอะมากฉะนั้นนะคุณจะเป็นเหมือนซูเปอร์แมนอ่ะนะฮะก็ดูกันไปนะส่วนตัว อันนี้ก็ว่ากันไปฮะเรื่อง stablecoin คืออย่างนี้เออสภาเนี่ยเขากำลังจะหาจุดผ่อนปลนระหว่างสภากับ เซกนะเพื่อที่จะให้มีการขับเคลื่อน stablecoin หลังจากนี้อ่าอันนี้ก็ว่ากันไปนะอีกอันนึงหมูเด้งฮะ คือคือผมต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าคนนี้เนี่ยเขาเขาเชียร์เหรียญเหรียญวิป แต่เขากำลังจะสื่อให้เห็นว่าเหรียญหมูเด้งเนี่ยมันพุ่งคล้ายๆกับเหรียญวิปคุณดูนะอันนี้คือราคาเหรียญหมูเด้งนะอันนี้คือราคาเก่าของเหรียญวิปเห็นไหมมันพุ่งสุดแล้วมันลงกลับมา คือมันก็มีสองทางนะคือไปแล้วไปรับไม่กลับมาใครซื้อที่ราคาหนึ่งบาท ผมว่าก็ถือต่อไปเพราะว่าหลังจากนี้มามันก็น่าจะไม่ต่ำกว่าหนึ่งบาทสำหรับหมูเด้งนะแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ซื้อให้คุณรอจังหวะนะว่ามันลดลงมาเหลือสองบาท อ่ะก็อาจเข้าตรงที่สองบาทหรือสามบาทแล้วแต่กราฟนะคุณไปดูเอาเพราะว่าเขากำลังเปรียบเทียบให้เห็นว่าหมูเด้งเนี่ยมันเด้งเหมือนตัวเหรียญวิป แล้วมันตลกตรงนี้ฮะ คือคือคนที่ถือเหรียญวิป swap เหรียญวิปมาเป็นเหรียญเบลลี่ แล้ว swap เหรียญเบลลี่มาเป็นเหรียญหมูเด้งซึ่งอยู่ในตะกะนาตระกูลโซลาน่าเหมือนกันมันเลยเห็นว่านักลงทุนเหมือนกระโดดเหมือนตั๊กแตนอะ คือกินพืช ทำกำไรตรงนี้เสร็จแล้วก็กระโดดมาตรงนี้พอทำกำไรจากตรงนี้เสร็จกระโดดมาตรงนี้มันเหมือนตั๊กแตนปาตังก้าย้ายที่กินไปเรื่อยอ่ะฉะนั้นเนี่ยก็ระวังหน่อยละกันนะฮะการลงทุนก็มีความเสี่ยงอย่างที่บอกล่ะนะ อีกอันนึงมีคำพูดนะฮะเขาพูดถึงว่าใครจะมาเป็นกษัตริย์องค์ถัดไป อันนี้คิงนะเงิน fiat นะฮะคือเขาล้อเลียนแอบที่ทรัมป์เขาพูดนั่นแหละนะทรัมป์กับตัวอีลอนพูดเนี่ยกษัตริย์องค์นี้เขาก็จะเลือกนะฮะพวกนี้ขึ้นมาเป็นราชาใช่ไหมฮะใครจะเป็นราชาคนถัดไป เอ่อตัว ตัวราชาเนี่ยเขาไม่เลือกบิตคอยไม่เลือกตัวเอ่ออีเทอเรียมแต่เขาเลือกเหรียญมีมคือ Doge ฮะมงกุฎเลยตกมาอยู่กับ Doge แทนนะฮะเอออันนี้ก็เป็นเรื่องฮากันขำขันนะก็ไม่แน่นะอนาคตเหรียญหมาอาจจะมาเป็นสกุลเงิน fiat ก็ได้นะ อีกอันนึงฮะอันนี้เป็นการแจ้งข่าวจริงๆไปรษณีย์ไทยก็แจ้งข่าวไปแล้วสำหรับคนที่ส่งนะสิ่งของไปทางไปรษณีย์ไทยเพื่อช่วยเหลือ น้ำท่วมนะเราก็ถือว่าเป็นสื่อกลางอย่างหนึ่งคือตอนนี้มีการขอปิดรับบริจาคเสื้อมือสองเพราะมันเยอะเกินไปฮะสิ่งที่ต้องการก็คือเครื่องนอนเครื่องครัวและสิ่งจำเป็นถ้าใครจะไปฝากไปรษณีย์ไทยก็ให้ส่งพวกนี้นะอ่านี่ก็ลองไปถามดูก่อนนะฮะว่าเขารับตรงไหนบ้างเพราะว่าเสื้อมือสองมันเยอะอันนี้เป็น Twitter ของคุณ เอ่อของคุณ ซี แซด นะก็เขาก็เล่าเหมือนเขาเขียนหนังสือนะสี่เดือนที่เขาอยู่ในคุกนี่เขาเขียนหนังสือเอ่อได้สองในสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คงจะได้อ่านหนังสือของคุณ ซี แซด อ่ะอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งเนี่ยผมจะบอกให้ คือเบลลี่ก็เหมือนกันกับเหรียญวิป เห็นไหมบิลลี่บิลลี่เนี่ยนะบิลลี่ก็เหมือนกันเสร็จแล้วเนี่ยมันมาจากเหรียญวิป พอมาเหรียญบิลลี่ขึ้นเหมือนกันอีกแล้วก็ลงมาตอนนี้ลากมะม่วงแล้วนะเหรียญบิลลี่เนี่ย เหมือนกันกับหมูเด้งฮะถ้าคุณไปเข้าเนี่ยมันอาจจะลากมะม่วงหลังอย่างนี้คุณอาจจะติดดอยอินทนนท์อยู่ฉะนั้นเนี่ยดูให้ระวัง วิธีเก็บก็คือให้ดูจังหวะมันจะลงมาแบบนี้ไหมเห็นไหมฮะถ้ามันลงมาเนี่ยแสดงว่า มาแน่ฮะเพราะว่าผมเห็นแล้วว่าคนที่ซื้อไอ้เหรียญเนี้ยมาจากเหรียญวิปคือขายเหรียญวิปแล้วมาเหรียญนี้ แล้วขายเหรียญเนี้ยมาหมูเด้ง มันเป็น step ตามนี้เลยเห็นร่องรอยไงฮะเออพอเห็นร่องรอยเสร็จมันก็เลยเกิดความพิรุธสงสัยว่าสรุปมันก็ปั่นไปเรื่อยอ่ะไม่มีที่มาที่ไปอ่ะนะฉะนั้นก็ระวังระวังหน่อยแล้วกันนะฮะเพราะมันมีเหรียญวิปแล้วก็มาเหรียญนี้เนี่ยไอ้บิลลี่บิลลี่เนี่ยนะฮะแล้วก็มาเหรียญหมูเด้ง เดี๋ยวมีเหรียญใหม่มาอีกเดี๋ยวคุณซื้อไปซื้อมาคุณจะได้หมาหรือสัตว์เนี่ยทำสวนสัตว์ได้สวนหนึ่งเลยล่ะนะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะมีครบทุกสัตว์ทุกประเภทในพอร์ตคุณนะนะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ เขาเรียกว่าดีที่สุดในจุดที่ยืนพอใจในสิ่งที่มีฮะนะอ่าก็ว่ากันไปส่วนตัว เอฟ ที เอ็กซ์ หรือ เอฟ ที ที ก็ทำทรงในลักษณะที่จะเป็นการขึ้นนะตอนนี้เอ่อ เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยขึ้นไปครั้งหนึ่งแล้วกำลังลากมะม่วงกำลังออกจากสามเหลี่ยมใหญ่นะ อันนี้ก็เป็นการภาพฮาฮาปิดท้ายฮะตอนนี้หมูเด้งกำลังดังฮะไปถึงขนาดว่ามีการทำรายการนะอันนี้ก็แต่งตัวเป็นหมูเด้งนะเหมือนเหมือนด้วยนะฮะอ่ะอันนี้ก็ว่าไปถึงความฮาของคนในโลกคริปโตนะก็ฝากไว้เท่านี้อันนี้ก็เป็นการอัปเดตข่าวสารคุณก็ได้ไทม์ไลน์แล้วคงจะชื่นใจแล้วนะก็ต้องดูไปว่าแผนโหวตของ Ceramic จะผ่านไหมถ้าผ่านนะฮะสิบเก้าธันวาคมก็เป๊กแน่นะก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ